วัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพีชมป่านะครับทุกคน น้ำผึ้งก็มาใหม่แล้วนะครับ น้ำผึ้งแท้จากธรรมชาติ ดูขวดอาจจะไม่ค่อยเต็มแบบนี้เนี่ย ขวดมันโลครึ่งนะครับทุกคน มันเป็นขวดพลาสติกผมเปลี่ยนใหม่แล้ว เพราะว่าขวดอ่า ขวดอ่าอะไรขวดแก้วเนี่ย กลัวมันจะแตกนะครับ มันก็เกิดการแตก เดี๋ยวผมชั่งให้ดู ถ้าทุกคนไม่เชื่อว่ามันหนึ่งโลกิโลนะครับ นี่ดูมันจะเกินมาหนึ่งขีดนะครับ นี่เราก็จะชั่งให้เกินหนึ่งขีดนะทุกคนดู เห็นปะหนึ่งโลนะครับ ก็ด้วยความผมก็ซื้อขวดผิดพลาดมานะครับ เป็นขวดโลครึ่ง ถ้าใส่เต็มเนี่ยมันจะโลครึ่งนะครับ ก็ผมขายในขวดละหนึ่งโล หนึ่งโลเนี่ยที่นี่เขาขายกันที่ห้าร้อยนะครับ ก็รวมส่งก็เป็นห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ก็ส่งแบบส่งด่วนนะครับ ถึงภายในในกรุงเทพแถวปริมณฑลเนี่ยวันสองวันนะครับ ถ้าที่อื่นประมาณ สามถึงสี่ วัน มีอยู่ประมาณ สี่สิบ ขวด ใครสนใจก็สามารถติดต่อกันมาได้ ดูทุกคน ผมนับนี่ก็หนึ่งโลครับ อืม นี่ก็เนี่ยมันเกินมาด้วยนะครับ ผมชั่งให้มันเกินมาโลโลนิดๆคนโลนิดๆนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ในเพจพี่ชมป่าเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้เม้นต์และผมได้โพสต์ไปแล้ว ใครสนใจก็สามารถตามกันมาได้ มีไม่เยอะนะครับ น้ำผึ้งปีนี้มีไม่เยอะนะครับ ถ้าเลยเดือน ถ้าเลยเดือนห้าไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นฝนจะเริ่มตก น้ำผึ้งจะไม่ดีเท่าไหร่ มันเลยช่วงนี้เนี่ย จะเป็นน้ำผึ้งที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือน้ำผึ้งเดือนห้านี่ ใครสนใจก็สามารถรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะทุกคน มีแค่นี้นะครับ มีไม่เยอะ ก็เดี๋ยว วันนี้ผมจะไลฟ์สดด้วยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้หรือเข้ามาจองกันได้ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์สดครับ